ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
มาถึงรายละเอียดที่เราจะบอกเกี่ยวกับคิ้วของแจ็ควันนี้นะคะ
อันนี้เป็นนวัตกรรมนะครับคุณผู้ชมนะฮะให้ธัญญาเล่าดีกว่านะครับ
ค่ะ
อ่ะ
คือเขาบอกว่า คือทุกวันนี้จะเห็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนิยมมากในการสักคิ้ว 6 มิติใช่ไหมคะ
ครับ
แต่วันนี้เรามีนวัตกรรมใหม่ที่จะรองรับผู้ที่กลัวเข็ม แล้วก็เขียนคิ้วไม่ค่อยจะเป็น ไม่อยากที่จะเขียนคิ้วทุกวันนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นเฮนน่า
นี่เลย
ครับ
เหมือนเราป้ายไปที่คิ้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราลอกออกมาคิ้วก็จะอยู่คงทนเป็นอาทิตย์เลยทีเดียว
จ้ะ
เป็นไอเทมแรงเริ่มต้นปี 2016 นะคะ
ดูนะฮะ
กับ mille เจลสักคิ้ว 6 มิติ
ครับ
มันไม่ยากเลยอย่างที่คุณเห็นในภาพนี้
ใช่
คุณแค่
คือ เราแค่วาดไปตามลายคิ้วของเรานะคะ
วาดลงไปนะฮะ
ซึ่งเขาใช้หลักการเดียวคล้ายๆกับชิ้นที่ทำหน้าที่เสมือนฟิล์มบางๆ
ค่ะ
เคลือบเส้นขนคิ้วนะคะ แล้วก็พอเราเขียนเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีการลอกออกมา
อือหือ
เดี๋ยวเราคอยดูขั้นตอนของเขานะคะ ซึ่งเขาบอกว่าคิ้วเนี่ยจะเป็นธรรมชาติมาก ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่จากเกาหลี
ครับ
ครับ
สะดวกใช้ง่ายแห้งเร็วติดทนนานตลอดอาทิตย์นะคะ แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อ ไม่ต้องกังวลว่าคิ้วจะหายนี่เขาลอก
นี่ดูเขาลอกดูเขาลอกออกเห็นไหม
นี่ไงโอ้โห
แล้ว
นี่ไง
ลอกออกมาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ มันจะไม่เข้มอย่างที่เราทาไว้ คือเราต้องทาทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาทีนะคะ ซึ่งตอนนี้มี4สีด้วยกันนะคะมี
สี่สี
Deep Brown
จ้ะ
ครับ
สีน้ำตาลเข้ม Light Brown น้ำตาลอ่อน Mocha Brown Gray Brown นะคะ คือเราจะต้องแบบใช้เทคนิคในการเลือกสีให้เหมาะกับคิ้วของเราด้วย เลือกสีที่อ่อนกว่าขนคิ้วของเราเล็กน้อย จะทำให้สีที่ออกมาเนี่ย
ครับ อันนี้ไม่ใช่คิ้วที่ทำอันนี้
อันนี้ยัง
คือ
คือทาลงไปนะอย่าเข้าใจผิด
อันนี้ทาเฉยๆ
ต้องบอกว่าเจ๊คนเนี้ยควรลอกคิ้วไม่งั้นจะเหมือนชินจังเลยแหละ
เดี๋ยวงง
อันนี้ยังไม่ลอก อันนี้ยังไม่ลอกอย่า
ยังไม่ลอกยังไม่ลอก
ตอนที่คุณทาเนี่ยคุณอย่าเพิ่งออกไปไหนคุณอยู่บ้าน
ตกใจ
ใช่
นะหรือว่าอยู่ใน
พี่ยา
ห้อง
อย่างนี้ผมทาอย่างเงี้ยควรทิ้งไว้กี่นาที
ประมาณ 15-30 นาที แต่บางคนที่อยากให้ติดทนนาน อาจจะทาทิ้งไว้ตอนกลางคืนตื่นมาแล้วค่อยลอก
อ๋อ
แจ็คทาตั้งแต่กี่โมงอะเนี่ย
ออก
ของผมนี่ประมาณ 7 โมง
7:40
7 โมงครึ่งอะไรอย่างงี้
7:30
7 โมงครึ่ง
ก็น่าจะได้เวลาแล้ว
อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเอามาลอกให้กับแจ็คนะครับแต่เขาบอกเลยว่า mille ที่ว่าเนี่ยนะฮะ mille 6D Tattoo Brow Gel เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมและคนอยากได้มากจริง
ครับ อือหือ
ค่ะ
ๆซึ่งทำในเกาหลีแล้วขอบอกเลยแต่มาไทยเนี่ยคนพูดถึงกันเยอะนะเรารู้จักกับเจ้าของด้วยเราบอกว่าเฮ้ยก้อยมันสุดยอดจริงๆนะมันคือนวัตกรรมเพราะว่ามันเป็นปัญหาของผู้หญิงและผู้ชายทั่วประเทศไทยคืออยากมีคิ้วนะแต่ไม่อยากเจ็บตัว
ครับพี่ ใช่ บางคนเนี่ยไปกรีดก็เจ็บนะใช้มีดใช้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเจลสักคิ้วแล้วนะคะ ยังมีอะไรอีกรู้ป่ะ ก็คือ Mille 6 มิติ Slim Brow Pencil
ครับ
ครับ
Waterproof นั่นเอง
ดินสอเขียนคิ้วฮะ
เป็นดินสอเขียนคิ้วแบบหัวเรียวเล็ก
ใช่
ครับ
ง่ายกับการตกแต่งคิ้วทุกรูปแบบนะคะเพราะว่าเป็นดินสอเขียนคิ้วที่ถูกออกแบบมาให้มีปลายดินสอแบบ
อุ้ย
slim
ค่ะ
ครับ
ขนาดเรียวเล็กนะคะ ประมาณ 1.5 มิลลิเมตรช่วยทำให้คิ้วเนี่ยเขียนง่าย คือจะสามารถตกแต่งโครงคิ้วได้ตามความต้องการ
ค่ะ
แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ
ครับ
สวยเหมือนเส้นขนคิ้วจริงๆนะคะ ซึ่งเป็นดินสอเขียนคิ้วแบบแท่งหมุนนะคะแล้วก็เป็นแบบออโต้ด้วย ไม่ต้องเหลา ปลายเรียวแหลมนะคะ ทุกครั้งที่เปิดใช้งานเนี่ย หัวเขียนเนี่ยจะนุ่ม อีกด้านหนึ่งจะเป็นแปรงที่ปัดออกแบบองศามาอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
สำหรับปัดจัดตกแต่งคิ้วทรงให้สวยงามให้ได้รูปนะคะ และที่สำคัญเนี่ยขนแปรงจะนุ่มมาก ไม่แข็งทำให้ไม่เจ็บ เหมาะแก่การพกพาอย่างที่สุดเลย
ขอบอกเลยว่า mille นี่ยังมีสินค้าอีกมากมายนะครับที่ import มาจากเกาหลี ซึ่งวันนี้เราได้ยกเคาน์เตอร์มาไว้ในรายการตื่นมาคุยในเช้านี้เลยเนี่ยน่าใช้มากนี่ถ้าเป็นผู้หญิงเห็นแล้วจะบอกโอ้ยอยากได้จริงๆ จะบอกว่ามีอีกหลายลายด้วยกันนะครับ มีเจลสักคิ้ว6มิติ
ใช่ค่ะ
มีดินสอเขียนคิ้ว อยู่ไหนฮะดินสอเขียนคิ้ว
มีเยอะ อยู่ตรงนี้นะคะ
นี่ นะครับ ม
ลองดูหน้าตา
ี มาสคาร่ามาสคาร่าอยู่ไหนครับมาสคาร่า
มัดคาร่า
นี่มี gel liner แป้งหอยทากคอลลาเจนใช่ไหมฮะ
แป้งหอยทากหอยเด้งค่ะ
แป้งหอยทากคอลลาเจนมันดีไงฮะ
มันเด้งดึงระหว่างวัน
อ๋อ
ปกปิดริ้วรอยติดทนทั้งวันเลยค่ะ
งั้นใครไปกระโดดใส่หน้าคุณเนี่ยมันก็จะเด้งดึงดึงดึง
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นหอย
ดึงเนี่ย
เด้ง
นะ
เด้งค่ะ
เลยใครอยากหน้าเด้ง
แล้วก็มี BB หรือ CC ใช่ไหม
ใช่บีบีเน้นปกปิดค่ะ
อือหือ
ควบคุมความมันค่ะตัวนี้
ครับนะแล้วก็มีลิปสติก8เฉดสียังไงฮะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้เลยเป็นลิปที่ผสม moisture ค่ะปากไม่แห้งไม่ลอกระหว่างวันค่ะ
ครับ ครับ
ตัวนี้
นี่นะ mille นี่ต้องขอบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าโอ้อยู่เกือบทุกห้างชั้นนำเลยนะครับมีสาขาอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวขออ่านนิดนึงมีสยามพารากอนชั้น
อันนี้เป็นลิปนะคะ
M นะครับมีเซ็นทรัลเวสเกตชั้น 1 มี Market Village บางพลีชั้น 1 เซ็นทรัลบางนาชั้น 1 มีเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น G เซ็นทรัลพระราม 2 ชั้น 1 เทอร์มินอลชั้น 3 เซ็นทรัลชลบุรีชั้น 1 เข้าไปดูเว็บหน่อยดีกว่านะครับใครที่สนใจ millebeauty.com หรือผ่านทาง Line Official นะครับ @millebeauty นะครับต้องมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับเอาล่ะ
ครับ
ได้เวลากันแล้ว
ถึงเวลาแล้วในการลอกคิ้วนะคะของแจ็ค
นั่งรออะไร
ผมรอลอกคิ้วครับ แต่ก่อนอื่น เรามีน้องคนหนึ่งจะมาลองทาคิ้วก่อน
ครับครับ
เรามีทีมงานด้วยจะให้มาทานะขอเชิญสามีคุณโรเบิร์ตครับ
ครับ
เชิญค่
สามีคุณโรเบิร์ต
มาดูนิดนึงมา
ะ
สามี
ดูนิดนึงมาดูนิดนึงมาดูว่า
เอาเชิญ
วิธีการเขียนคิ้ว
วิธีการ เขียนเนี่ยมันไม่ยาก
หนูลองเขียนหนูเป็นแบบใช่ไหมลูกยิ้มลูกเวลาออกทีวียิ้มค่ะ
อันนี้เราให้ช่างนะคะ
ฟันเหยินมากเลยลูก
ช่างแต่งหน้าของรายการมาเขียนคิ้ว
นี่เป็น
นี่
น้องฝึกงานประจำรายการของเรานะ
ค่ะ
วิธีการเขียนก็ไม่ยากครับ
มันไม่ได้ยากใช่ไหมธัญญา
ไม่ยากค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เราก็ป้ายไปตามลายคิ้วของเรา แล้วทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาที
ฮะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลอกออก เราต้องลอกเบาๆนะคะ
อืม
เบามือ แล้วพอลอกออกมาปุ๊บ สีเนี่ยจะอ่อนกว่าคิ้วเราเล็กน้อยนะคะ
อืม
แล้วก็จะอยู่คงทนประมาณ1 อาทิตย์
ครับ
ไม่ คือโดนน้ำก็ไม่หายอ่ะ
อ่า
กันน้ำด้วย โดนเหงื่อก็ไม่หาย
ครับ
นี
อ๋อมันอย่างนี้นี่เอง
่
นี่แหละฮะ
ทุก
ค่ะ
คนจะต้องผ่านช่วงชินจัง
ใช่
ใช
ใช่ไหมมัน
แค่
่
ต้อง
ไม่นานนะ ประมาณ 15 นาทีอ่ะเออครึ่งชั่วโมง
แค่ประมาณครึ่งชั่วโม ง 15
มันต้องเป็นชินจังนิดนึงก่อนจะ
นาทีครึ่งชั่วโมง
จริง
ดูดี
เราจะต้องสวยไงคะ ต้องสวยค่ะ
ครับ มีสีน้ำตาลเข้ม
อ่า
สีน้ำตาลอ่อนมี mocha brown แล้วก็มี grey brown ด้วย นะครับ
ค่ะ
บอกเลยว่าเนี่ยคือนวัตกรรมของจริงคุณผู้ชมต่อจากนี้ไปนะคุณไม่ต้องไปเจ็บตัวอีกต่อไปคุณสามารถมีคิ้ว6มิติได้
นี่ อ่ะ ครับบอส นี่
แบบง่ายดายด้วย Mille Mille Mille
น้องดูซิหันหน้าลุกหันหน้าตรงนี้ หันไปทางนู้นกล้องนู้น เออมันก็จะเป็นอย่างนี้ พอทาเสร็จ แล้วก็มาลอกตรงนี้ อ่ะมา
อ่ะ ของแจ็คจะลอกหรือยัง
แต่ลอกของแจ็คหน่อยดีกว่า
อ่ะลองผมก่อน ลอกเลย
อ่ะ
คุณสามีโรเบิร์ต
แจ็คลงไปประมาณตอน
จัดการ
7:30 น.เมื่อเช้านี้
บางคนอาจจะมองว่าผมเหมือนพ่อบี้เคเบนหรือเปล่า <laughs> วันนี้เหมือนมาก
ของคุณพ่อพี่
ทรงผมอะไรอย่างนี้
วิธีลอกนี่มันไม่ยากใช่ไหมไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยาก คือต้องแต่ต้องเบามือนิดนึงนะคะ
ไม่เจ็บเลยนะ
ต้องค่อยๆลอก
ครับ
ไม่เจ็บเลย
ออก
ครับ นะเวลาลอกออกเนี่ยเจ้าสีนี่มันก็จะติดอยู่
แล้วอย่าง
ใช่มันติดขนคิ้วนิดนึง
ที่คิ้ว อะไรนะฮะ
มันติดตรงขนคิ้วครับ
อะไรนะ
มันจะติดตรงขนคิ้ว
ติดขนคิ้วนิดนึง
แต่ไม่หลุดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่ว่าสีจะติดอยู่ตรงที่ตรงคิ้วที่เราเขียนเอาไว้ครับ
ค่อยๆ
แล้วมันจะอยู่นานไหมประมาณ
ค่ะ
เป็นอาทิตย์
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
น่าจะเป็นอาทิตย์หนึ่งครับ
เป็นอาทิตย์เลยนะ
อาทิตย์หนึ่ง
นี่เป๊ะ
นี่ ระหว่างนี้ให้ดูรายละเอียดหน่อยดีกว่าคุณสามารถหาซื้อได้ที่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ หรือว่าสั่งซื้อเนี่ยสามารถเข้าไปได้ที่ Line @millebeauty นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมด้วย Like and Share Video นะคะ ที่กำลังไลฟ์อยู่บน Facebook นะคะ www เอ้ย
เว็บเว็บเว็บ
เวยวุบ อันนี้เวยวุบใหม่เวยวุบ
www เปลี่ยนเลย
เวยวุบ
เว็บ
www.facebook.com นะคะ
มิลเล่บิวตี้
/millebeauty พร้อมตอบคำถามง่ายๆนะคะ รับเจลสักคิ้ว 6 มิติฟรี หรือไปที่เคาน์เตอร์ Mille เนี่ย ก็สามารถที่จะได้รับด้วยนะคะที่สยามพารากอน
นะครับอย่าลืม @millebeauty เดี๋ยวขึ้นให้เขาหน่อยนะครับ
นี่เก๋ๆเลยเป็นไงฮะ
ไหนดูซิฮะ
เป็นไงบ้างแจ๊คค่ะ อยากเห็น
นี่โอ้โห
ดูครับ
อุ้ยคิ้ว
เข้มเลย
ดูครับ
สวยเล
เข้มเลยฮะ
เข้มกว่าเดิมปกติเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วนะ
ย
โอ้โหเข้มกว่าเดิมอีกสุดยอด
เออเจ๋งอ่ะ
แล้วมันจะติด
ต่างกันเลยครับนี่คือความธรรมชาติความธรรมชาติที่ดูแบบว่านี่คือเหมือนแบบดีเลยอ่ะ
บางทีคนไม่มีคิ้วจะต้องเสียเวลากับการเขียนคิ้วคือต้องตื่นเช้านิดนึงนะ
นี่ เขาบอกว่าก่อนที่เราทานะครับ Mille ลงไปเนี่ยตรงนี้ของแจ๊เนี่ยมันจะขาวๆ แต่ตอนนี้ดูคิ้วเต็ม
เต็มแล้วเชื่อไหมครับอย่างหนึ่งคือบางทีเนี่ยใบหน้าเราโง่เฮงเนี่ยคิ้วสำคัญนะครับรับเงินคิ้วรับเงินเนี่ยเราจะดูออกโค้งอย่างนี้อะไรอย่างนี้แต่ถ้าคิ้วอย่างนี้คิ้วตกงานไม่ค่อยมีเรา
เอางี้วันนี้เนี่ยแวะไปเลยตามเคาน์เตอร์ของ Mille ทั่วประเทศนะคุณผู้ชมอย่างที่วูดดี้บอกสยามพารากอนเซ็นทรัลเวสเกต มาร์เก็ตวิลเลจบางพลีเซ็นทรัลบางนาเซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลพระราม2เทอร์มินอลชั้น3เซ็นทรัลชลบุรีนะครับแล้วขอบอกเลยว่าถ้าคุณสนใจเป็นตัวแทนคุณเข้าไปที่ millebeauty.com ไปดูรายละเอียดได้หรือว่า add ไลน์เลย @millebeauty ขึ้นแล้วใต้จอในขณะนี้
ค่ะ
วันนี้เรารู้กันแล้วนะครับว่านี่คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่นำเข้ามาจากเกาหลี ที่โดดเด่นที่สุดตอนนี้การทาและทำคิ้ว6มิติ
ใช่
แบบคุ้มที่สุดนี่
เลิศเป็นไง
อีกฝั่งอีกฝั่งเอาให้หมดเอาให้เสร็จ
คือไม่เจ็บเลยนะไม่เจ็บเลย
เอาให้เสร็จ
เดี๋ยว
ไม่เจ็บหน้าอะไรนะ
เจ็บหน้าครับผมไอคิ้วไม่เจ็บหรอก เพราะว่ามันลอกคือโอ้ยอันนั้นขนครับคุณระวังนิดนึง
อะไร
นี่
มันดี
ใกล้หล่อแล้วใกล้หล่อครบวงจร
นี่ไงแล้วอาทิตย์เนี้ย
คิ้วแจ๊ค
ก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปผู้หญิงตื่นมาจะต้อง
เขียนคิ้วไง
ผู้หญิงตื่นมา
สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีคิ้ว
แหมเคยไปเจอ
ต้องเขียน
ผู้หญิงในผับอะ
แล้ว
ตอนกลางคืนนี่โอ้โหยังสวยเลยพอนอนด้วยปุ๊บคิ้วหายตื่นเช้ามา
นอนด้วยแจ็คคะ
ฮะ
เอาไปนอนเหรอคะ
หมายถึงนานแล้วครับ ไม่น่าหาเรื่องเลย
อันนี้
ไม่น่าหาเรื่อง
เป็นนิสัยที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะคะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย